สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ สองพี่น้องมาแล้ว โอ้คิดถึงกันมากนะคะ คิดถึงกันมาก โอ้ สองพี่น้องคิดถึงกันมากนะคะ ขนาดห่างกัน วันที่17ก็แค่6วันนะคะแม่ๆดูพี่ ดูน้องดูน้องเอาหัวซบเลยซบพี่เลยบอกคิดถึง โอ้โหฉี่แตกเลยพี่ดาว นี่เสียงมาแล้ว ให้ภาพบรรยายก็เลยแล้วกันนะคะแม่ๆ ดู อะไรกินน้ำ ดูสองพี่น้อง ลูกสาวแม่แม่ก้มหัวอย่างเดียวเลยนะคะ ดูแก้มแม่แม่ดูแก้มลูกสาวแม่แม่นะคะแก้มออก ไปแคะขี้หูพี่ทำไมพี่ดาวฮะ ฮะ วันนี้ใส่ชุดสีแดงนะคะแม่แม่ วันนี้บรรยากาศระหว่างรอแห่นะคะแม่แม่ นี่ มาเจอคู่ปรับพี่ดาวนะคะควานโจ้ต้องระวังหน่อย นี่คู่ปรับพี่ดาวนะแม่แม่ตัวเล็กนิดเดียวนะคะนี่ เขาชนลูกสาวนะคะนี่ดีวานะคะคุณยายดีวานะคะ คุณยายดีมา คู่ปรับพี่ดาวนะคะแม่ เอ้าบุญเพิ่มหลับนะ บุญเพิ่มหลับไหมบุญเพิ่ม ดู ห่างพี่ไม่ได้เลยดูไปจับตาพี่เบ้ ดูค่ะจับตาพี่ทำไม ดูคุณยายบอกคุยด้วย นี่แม่ดูยายดีมาคุยด้วยคุยด้วยนะคะคุณยายอยากคุยด้วย ใกล้ไม่ได้นะ ใกล้พี่ดาวไม่ได้นะคะดีว่านักเลงขากเลย คู่ชกพี่ดาวเลยนี่แต่พี่ดาวน่ะไม่ได้ไปชกเขานะคะแต่เขาชกพี่ดาวนะคะแม่ <laughs> ลูกสาวแม่ตัวโตเฉยๆนะคะตัวโตแต่ใจยังเด็กนะคะใจบอนักเลงนะคะ วันนี้น้องน้ำมีอาหารให้พี่ดาวด้วยนี่แม่ ของหวานนะคะเตรียมไว้ น้ำอ้อยน้ำอ้อยนะให้ชิมก่อน อ้าวพี่ดาวขอบคุณค่ะไหนพี่ดาวขอบคุณค่ะก่อนไหนจ้าสวยๆก่อนไหนจ้าก่อนไหนจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนไหนจ้าจ้าจ้าก่อนจ้าอย่างนั้นเหรอฮะพี่ดาวจ้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> ดูนี่เห็นไหมเห็นดูพี่บุญเพิ่มอู้หู ตัวเองไหนค่าก่อนค่าก่อนนี่ให้พี่กินก่อนไหมหรือพี่ดาวจะกินก่อนใครกินก่อนอู้ นี่พี่บุญเพิ่มกินก่อนอ้าวพี่ดาวกินบุญเพิ่มกินไหมลุ้นนะคะดูนี่ขอแล้วขอ กินไหม พี่บุญเพิ่มกินไหมดูลูกสาวแม่ขอเลยอ้าว <laughs> พอไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินมา เดี๋ยวเวลาแห่ค่อยกินต่อ นี่พี่บุญเพิ่มกินนะคะพี่บุญเพิ่มอ่ะมาอยู่ใกล้พี่ดาวนี่เริ่มที่จะกินอะไรหลายๆอย่างนะคะเมื่อเช้าก็ได้กินแตงไทยกับน้องด้วยนะคะ ดีวากินไหมดีวากินน้ำอ้อยไหม <laughs> ลองให้คุณยายนะคะดูพี่ดาวให้คุณยายก่อน ผ่านด่านลูกสาวแม่ไม่ได้นะคะ อ้าวคุณยายกินไหม กิน <laughs> คุณยายก็กินเหมือนกันนะคะ ลูกสาวแม่นี่คือแบบ ค่าสายตาไม่ได้นะคะน้องน้ำจะยื่นให้นี่ต้องผ่านด่านพี่ดาวก่อนนะคะแม่ ต้องผ่านด่านพี่ดาวก่อน คนสวยนะคะ แต่ว่าน้ำอ้อยนี่อร่อยมากนะแม่แม่ พอแล้วพี่ดาวแห่ค่อยกิน พอก่อน นี่พายเสบียงให้ลูกสาวแม่แม่ด้วยนะคะ ให้กินในระหว่างทางดูคุณยาย <laughs> คุณยายติดใจบอกคุณยายพอพี่ดาว เฮ้ ขออีกแล้วได้กินหมิงยามคักเอ้า กินปั้นเด็กหน่อยได้แบบนี้ โอ้นั่นขออีกแล้ว <laughs> นี่จะเดินตามน้องน้ำนะคะแม่แม่นี่ ดูสายตาแม่แม่ดูสายตาดู พอแล้วดูสายตานี้ไม่รู้ดูน้องน้ำไปไหนก็หันมานะคะ พอแล้ว <laughs> ยังไม่ได้รางวัลเลยคุณนาย นี่คุณยายดีมาก็กินนะคะแม่แม่พี่ดาวก็คือแบ่งปัน พี่ๆด้วยนะคะแม่แม่แบ่งปันให้พี่ๆได้ชิมด้วยนะคะแม่แก้วก็กินนะคะแม่แม่ คุณยายนีบานี่ต้องขั้นไว้นะคะแม่แม่ไม่ได้นะคะ มีข้างหลังก็จะเป็น เพื่อนๆนะคะแม่แม่ นี่ก็จะเป็นโมเบลนะคะ โมเบลปูเป้ แล้วก็ บุญมีนะคะบุญมี แม่แก้วนะคะแม่แก้วแล้วก็พายทองคูณนะคะ แล้วก็นู่นนมหล่อพายบัวทองนะคะแม่แม่ เสียงช้างนะแม่แม่เสียงช้าง อันนี้เสียงช้างนะคะเสียงช้าง <laughs> ไม่ใช่เสียงกบเสียงเขียดนะคะแม่แม่เป็นเสียงช้างนะคะ อู้ง่วงนอนเหรอ โมเบล ไม่ได้นอนเหรอเมื่อคืน ดูโมเบลนะคะแม่แม่ง่วงนอน <laughs> อ้าวเวลานอนเขาไม่นอน เวลานี้หาวนอนแล้ว อยากนอนแล้วโมเบล ยืนรอแห่งานง่วงนอนแล้วนะคะ นี่ปูเป้สาวสวยนางสาวไทยนะคะแม่แม่นี่อยู่กับสุนารีนะคะ คนสวย นี่นะคะนี่น้องน้ำก็มาถ่ายบรรยากาศนะคะ ให้กับแม่ๆได้รับชมนะคะกอนเฮนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ